ายต่อไปนี้จะเขาเรียกว่ากิจกรรมน้ำดำนะครับ จะสื่อให้เห็นว่าทำไม ลูกหลานของเรา จึงขาดความอบอุ่น นะครับแล้วหันไปพึ่งยาเสพติดเพราะอะไร นะครับ น้ำแก้วนี้นะครับเปรียบเสมือนลูกหลานของเรา นะครับน้ำแก้วนี้นะครับเปรียบเสมือนลูกหลานของเราซึ่งเขายังใสบริสุทธิ์อยู่ ยังไม่แปดเปื้อนอะไรทั้งสิ้นนะครับ การสื่อสารที่ดี จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี นะครับ แต่ถ้าการสื่อสารการพูดจาไม่ดี เป็นยังไงครับ คนที่คนที่ถูกด่า คนที่ถูกตำหนิ เมื่อถูกด่าแล้วเขาก็จะเกิด มันก็จะเกิดอะไรครับเกิดความขัดแย้งเมื่อเกิดความขัดแย้งแล้วก็จะก่อให้เกิดความ ความเครียด เมื่อเกิดความเครียดแล้ว มันก็จะนำมาซึ่ง ทำให้ร่างกายของเรานั้นเจ็บไข้ได้ป่วย โดยเฉพาะโรคมะเร็ง และปัญหาที่ตามมาอีก นะครับ บุตรหลานของใครที่ถูกพ่อแม่ปู่ย่าตายายด่าเป็นประจำมันจะฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก ของเด็กนะครับ ทำให้เด็กนั้น เกิดความเครียดเมื่อเครียดแล้วก็ ไปหาเพื่อนเพื่อนก็บอกเฮ้ย เนี่ยมึงมาสูบยาบ้า สูบกัญชา สูบแล้ว มันจะทำให้สมองนี่ฟิน คิดว่ามีความสุข ลืมเรื่องเครียด เสพไปเสพมามันก็เลยติดทางสมอง มันก็เลยเสพติดไปเรื่อยๆเสพไปเสพมา มีผลต่อจิตประสาท กลายเป็นผู้มีอาการทางจิตเกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดเวลาขาดยา ผลสุดท้ายขอเงิน ยายขอเงิน สมตามมาลุย ไอ้เจ้าเธอไว้ไอ้ไป ไปด่าลูก ลูกเป็นไงครับเกิดความเครียดไหม หลานเครียดไหมอย่างนี้โดนด่า ก็เครียดกันอย่างนี้นะ ทีนี้ด่าพ่อด่าแม่ด่ายายเลยโยกกับเม็ดกับแมวแดงจานใหญ่กว่าเอง เพราะฉะนั้นการสื่อสารที่ไม่ดีจะสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ดีงั้นเรามาฝึกพูดคำพูดเชิงบวกให้ลูกหลาน จะจะถามว่าไหนใครเคยด่าลูกด่าหลานบ้างยกมือใครเคยด่าบ้างไม่ต้องอายยกใครเคยด่าบ้าง ด่าด่าด่าคุณยายด่าด่าลูกว่าอะไร อาราบาน นี่เห็นไหม อาราบาน โน่อาราบาล ดำไหมครับนี่ นี่คือคำพูดเชิงลบ จากที่เด็กเขาเป็นน้ำที่เปรียบเสมือนน้ำที่สะอาดและไม่แปดเปื้อนพอถูกด่าคำพูดเชิงลบเข้าไปมันจะฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก นะครับเกิดทำให้น้ำดำเพื่อ ทำให้เกิดความเครียดขึ้นมา ยายด่าว่าอะไรอีก ไหนใครที่เคยด่าด่าว่าอะไรคุณยาย อะไรนะ เรียนจีถามไว้ อากิบัน อ่ะ เกิดไปอากิบัน โอ้เรื่องแต่เมาใช่ไหม อ่าทีนี้เราจะทำยังไง ให้ลูกของเรากลับมาใสสะอาดได้อีก ทำยังไงครับใส่คำพูดเชิงบวกเข้าไป อ่าลองใส่คำพูดเชิงบวกสิเอาเอาคุณแม่มาเข้าแถวมาครับคนทีละคนเลยมาช่วยกันเติมน้ำ มา เข้าแถวมาแม่แม่ มามามา เทน้ำลงไปในแก้วให้ขาว เดี๋ยวแม่แม่ยายลงมาก่อน อ่ะเทเทไปเลยพูดพูดด้วยพูดแบบลูกฉันเป็นคนดี พูดดังๆ
ลูกฉันเป็นคนดีหลานเป็นคนดี
เทเยอะเยอะเยอะไม่งั้นไม่ขาว
นะ โอ้ โหเทเยอะๆครับคุณหมอ
เออลูกฉันเป็นคนดี
ลูกฉันเป็นคนดี
อ้าวเอาทีนี้เอา เอาเรามาช่วยใส่คำพูดเชิงบวกให้ลูกเราให้ให้แก้วนี้มันใสให้ได้
ฉันเป็นคนดีนะคะ
โอ้นี่นี่นี่ เอายังไม่ใส่เอามาช่วยกันมาลุกขึ้นมามาช่วย
ลูกหลานฉันเป็นเด็กดีเป็นคนดีมากเป็นคนรักของยายทั้งดีมากเลยจ้ะ
โอ้ดูเห็นไหมดูขาวมาเลยดูสินี่ จากน้ำที่เคยดำดูสิ
หลานฉันเป็นคนดีนะจ๊ะ
โอ้ดูดูสิลูกหลานมีอารมณ์มีมีจิตใจที่ว่า เดินต่อไปได้หายเครียดและยายชมเห็นไหมนี่ขาวเลยเห็นไหมมาช่วยพูด
กัดมีเจียนะกองเนอกัดคนแม่กัดจีเจียนะคนเนอ
เออนี่เป็นภาษาเขมร เกิดมาเลือกเจียนเออลูกฉันเป็นคนดี เป็นลูกคนดีเด้อล่ะ ลูกหลานโอ้ดูสิเห็นไหมนี่ไงครับ ถ้าเราช่วยกัน พูดดี นะครับใส่คำพูดเชิงบวกให้ลูก เก่งดีมีความสุขเยี่ยมเห็นไหมลูกมันก็ ธรรมดาถ้า ไม่เอาเซอร์ สรรเสริญเยี่ยมยอมลูกมันก็มีจิตใจที่จะสู้ต่อไปสามารถเดินต่อไปแต่ถ้ามันบอกอันนี้ไป อันนี้นะฉัน มันก็ เครียด ไม่อยากจีรอเลย เครียดทีนี้ก็ โอ้ไอ้มันเจอยาทีนี้เนี่ยไปติดยาแล้วทีนี้ ประชดพ่อแม่ไปอีกทีนี้ นี่ไอ้คนที่บ้าอยู่แล้ว มันก็ยกเม็ดไอ้จานเลย เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงเอาจะเอาลูกให้ให้รอดจากยาเสพติดหรือว่าอาการคลุ้มคลั่งก็นี่แหละคำพูดเรานี่แหละ ปิยวาจา ใหญ่กว่าครัว ลูกประพุทธซ้อนเนอะ คิดดีทำดีพูดดี นะครับ บาปมาจากทางไหนบุญมาจากกายวาจาใจใช่ไหมวาจา ปิยวาจาพูดเพราะพูดดี ถ้าพูด โกหกพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ พูดคำหยาบผิดศีลข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่สี่ มุสาวาทาเว พูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ ก็คือคำที่ไม่ดีนั่นเองผิดศีลข้อสี่ยังไม่พอที่ทำให้ลูกหลานอีกเครียดอีก เนี่ยเราช่วยใส่คำพูดเชิงบวกไปแบบนี้นะครับ ใส่ไปให้มันจนเช้าเนี่ยไอ้นายเอ้ยเก่งเลยลูกเรียนเก่งๆนะเดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวให้กิน นี่เห็นไหมนี่ขาวเลยลูกมันมีแรงขึ้นมาเลย นี่ เป็นกุศโลบายให้พวกเราเห็นว่า ถ้าเห็นว่าเรา อยากให้สังคมอบอุ่นมันอยู่ที่ครอบครัว นะครับต้องพูดให้กำลังใจกัน การสื่อสารที่ดีจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ ครับกิจกรรมน้ำดำวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือวันนี้วันนี้มีมีอะไรเลี้ยง เน้นลง สมควรในเวลารบกวนพ่อแม่พี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวรับประทานขนมจีนร่วมกันที่นมเจาะนมเวงเออนี่ไง อ่ะอ่ะอ่ะแถวแบบนั้นเอานมเวง ส่วนเองเอานมเจาะ นมเจาะ